ສະບາຍດີ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ สบายดีกันหมดทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับเอื้อยบอมและน้องยูอีกแล้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ
พี่น้อง ล่าสุดภาษาไทยเนาะจะกลายเป็นภาษาสากลระดับโลกแล้ว
แม่น
ก็คือตอนนี้เนาะ ต่างชาติฮิตเฮียนภาษาไทยหลายแฮงทุกคน แล้วก็หัดเว้าภาษาไทยอีกเนาะ คือบอกเลยว่า โอ้โห ฮา ทุกคนได้ฟังแล้วถึงกับ โอ้โห นี่คือแบบต่างชาติจริงเหรอ นึกว่าเป็นคนไทยซะแล้ว คือแบบ
แม่นเนาะ
พูดภาษาไทยแบบคล่องแคล่วเลยทุกคน
แม่น
ออกแบบชัดเจนเลยทุกคน ไป เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปฟังนำกันว่าสิฮาส่ำใดเนาะ ก่อนที่จะไปฟังเลยทุกคน ก่อนอื่นมันก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบอมน้องยูเด้อเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวไปฟังไปชมนำกันเนาะ
แม่น ว่าต่างชาติหัดพูดภาษาไทยจะฮาแค่ไหนเนาะ
แปลจากภาษาไทยเป็นภาษา
อิสราเอล
อย่างสับปะรด
โอ้ บักนัด
ฮะ
เอ้า
สับปะรด
บ้านข่อยบักนัด
อันนี้ภาษา
อิสราเอล
อิสราเอลเหรอ
แม่น
สับปะรด
บักนัด
พุทรา
บักทัน
ขนุน
บักมี่
มะละกอ
บักหุ่ง
มะละกอสุกๆ
บักหุ่งเหิม
แล้วอย่างบิดา
อ๋อ อีพ่อ
ฮะ
ก็อีพ่อ
อ้าว พ่อมึงเป็นตุ๊ดเหรอ
พ่อมึงอะล่ะ
อ้าว ทำไมต้องมีอีนำหน้า
ก็อีพ่อ บ้านข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ
เหรอ
เออ
บิดา
อีพ่อ
มารดา
อีแม่
เมีย
อีดอก
You can speak Thai?
กูจัดกว่าพ่อมึง
ฝรั่งขี้นกมันแปลว่าอะไรนะ ทุกคนเรียก
โอ้โห
พี่เดชว่าฝรั่งขี้นก เฮ้ย งงมากเนาะ ทำไมต้องพูดแบบนี้เนาะ เสียมารยาท เอ้า
กุ้งสด กุ้งสด กุ้งสดไอ้สัตว์ กุ้งสด กุ้งสด
สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้ฉันจะไปแอ่วหาบ่าว
ที่ไหนคะ
เชียงคำค่ะ
มีบ่าวตวยอี
มีเต็มไปแล้วปะเตอนะ แม่ดีจะเลี้ยงบอกว่านี่นะ
สิ่งที่ชอบที่สุดในไทยตั้งแต่อยู่มา ที่เคยอยู่มา 9 ปี ชอบอะไรบ้าง
อาหาร
อาหารก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ที่อังกฤษไม่อร่อยเหรออาหารอ่ะ
โห อาหารที่อังกฤษ
เขากินอะไรกัน
ไม่ได้เรื่อง
Fish and chips or something?
No จริงๆนะ คนไทยก็คิดว่าที่อังกฤษอะเรากินแต่ fish and chips เรากินแต่เบอร์เกอร์อะไรแบบนี้ มันไม่จริงอะ จริงๆอะคนอังกฤษอะจะกินแบบอาหารจีน อาหารไทย อาหารอินเดีย คือจะรวมๆ อาหารอิตาลีอะไรแบบนี้ คือจะทำกินกันเองอะ ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารอังกฤษจริงๆ ก็จะมีพวกสตูแบบต้มเนื้ออะไรแบบนี้ ใส่มันฝรั่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีพายโอเค มี fish and chips แต่นานๆทีว่าหนูจะได้กินอ่ะคิดถึงอยู่อังกฤษเชื่อไหมหนูก็คิดถึงอาหารไทยมากเลยอ่ะแค่มาม่านะ โอ้อยากจะกิน
อ๋อเพราะว่าอยู่หลังอยู่มา 9 ปีอยู่ก็กลับไปอยู่ที่อังกฤษ
ใช่ค่ะ กลับไปอยู่อังกฤษนะคะ แล้วก็ทำงานแล้วก็เรียนอยู่ที่นู่นนะคะแล้วก็มาทุกปีอะค่ะ
แล้ว
มา6 สัปดาห์ แต่อาหารไทยอะโอ้
คิดถึงนะ
มากอะชอบน้ำตกน้ำตกหมู
ไปสายอีสานนะเราอ่ะ
ใช่
พูดอีสานนะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกหมู ไม่ได้พูดภาษาอีสานไม่ได้อะแค่แซ่บแซ่บอีหลีอะไรอย่างงี้ก็ <laughs> ช่วงนั้นน่ะหนูก็อินมาก หนูใช้ชีวิตแบบคนไทยเลยค่ะ ก็ชอบอยู่ตรงนั้นนะชอบอยู่กับคนไทยอ่ะตอนนั้น แบบชอบกินอาหารไทย ชอบเรียนภาษาไทย แบบชอบฟังเพื่อนอะไรเงี้ยแบบนี้ชอบเลย
ทำไมถึงพูดภาษาไทยเก่งขนาดนี้ พูดชัดมากเลย
คนจีน100%ค่ะ มีคนไทยเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทยอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะชอบดูละครไทย
เธอมีแฟนคลับที่ไทยด้วยใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพูดไทยชัดมากเลยอะค่ะ เป็นคนไทยหรือคนจีนคะ
คนจีน100%ค่ะ
ทำไมถึงพูดภาษาไทยเก่งขนาดนี้ พูดชัดมากเลย
จริงเหรอ
ใช่
<laughs> คือจริง ๆ อ่ะ เคยไปเมืองไทยหนึ่งครั้งนะ
เออเออ
แล้วก็มีคนไทยเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทยอ่ะ แต่ถามว่าทำไมหน้าตาคนจีน ถามว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
เออเออทำไมหนิถึงสามารถพูดภาษาไทยได้
เมื่อก่อนอ่ะชอบดูละครไทย ดูไปดูมาก็แบบฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
แค่ดูละครไทยเนี่ยนะ
ใช่กับ subscribe จีนก็
อ๋อ ซับไตเติลภาษาจีน
ใช่ เช่นเขาพูดว่าออกไป
อ๋อ
แล้วก็ subscribe จีนก็คือ 出去ใช่ปะ
อ่า
เออเขาก็จะแบบแปลเป็นภาษาจีน
อ๋อ แล้วนี่ก็จำนี่ว่าดูซีรีส์จีนมาตั้งหลายเรื่องบอกยังพูดภาษาจีนไม่ได้ขนาดเธอพูดภาษาไทยเลย
เออ
<laughs> ถ้าสมมติว่าบอกแบบไม่รู้ว่านี่เป็นคนจีนอ่ะบอกก็จะคิดว่านี่เป็นคนไทย
เออ เออจริงๆมีหลายคนน่ะคือแบบนี้
ใช่นี่
พูดภาษาอังกฤษไม่มีใครเข้าใจค่ะ
ขอโทษหลายๆครับหมูกรอบ คั่วพริกเกลือ
สั่งยัง
สั่งเขา ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ หมูกรอบ
หมูกรอบ
กรอบ
เออสำเนียง
อีสานตลอดก่อนขึ้นแท็กซี่แล้วก็บอกว่าไปหลักสองครับ คนบ้านไหนเนี่ยเขารู้เลยมาหลักสอง
พูดภาษาอังกฤษไม่มีใครเข้าใจค่ะ
ขอโทษหลายๆครับกระเจี๊ยบครับ
กระเจียว
กระเจียว
อันนี้คืออะไรครับสั่งอะไรมา
ผัดผักบุ้งไฟเขียวหมูกรอบครับ
อ้าวทำไมไฟเขียวอ่ะ หยุดอ่ะ
ไฟแดงมันมาไม่ได้ไฟเขียวมันมาได้
อ๋อโอเคผักบุ้งไฟเขียว อันนี้คืออะไรครับผมจริงครับ
ข้าวไข่ข้นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
ภาษาอังกฤษ
มักถามใครตอนคอยกิน
ให้ด่าไง
Fried pork belly with chili and garlic
Yeah.
with egg and rice. There you go.
โอ้ยอย่างยาวเลยหรือว่านั่นแหละ
คือปะ
คือเหมือนเลย
แต่อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
สั่ง
ไอ้แนวจังเดมากิน
คอยสั่งข้าวผัดรวมมิตรทะเล
Now you have seafood fried rice.
Yeah. ตอนนี้เราอยู่กันที่บรรทัดทองนะครับนี่แผนกล้องไป
อยู่
คนเยอะมาก อยู่กับเอมิลี่ด้วยลีออน
ลีออนไปลีออนไปเซเว่น
ไปซื้อ
อ่ะ
นะครับผมก็นี่เป็นที่ใหม่ที่เขาบอกว่าเหมือนไชน่าทาวน์แต่ว่าเป็นไชน่าทาวน์แบบ มันดูผมชอบกว่า
ไม่ใช่ที่ใหม่แต่เราอ่ะไม่เคยมา
เราไม่เคยมานะ
ไม่ใช่ที่ใหม่นะคะ เราอ่ะไม่เคยมา
อ่า
แต่อาจจะเปิดนานแล้วค่ะ
ชอบชอบชอบนะครับผมก็แนะนำใครอยากมาหาของกินอะไรแบบ local มีทั้งแบบแฟนซีแบบดูหรูหราก็มีกับ local ก็มี และราคาก็แบบ 80 70 100อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แพงมาก
ใช่แต่เท่าที่ดูจำนวนร้านอ่ะคือมากิน
เพียบ
ปีคืนละ1 ล้านทั้งปีก็ไม่หมด
เออมันเยอะมาก แล้วก็มีเนี่ย tourist เยอะก็มีเป็นแบบ China Chinese
กุ้งแช่ให้เอมิลี่หน่อยดิ
เจ้าอ่ะ
ไปสั่งกุ้งแช่ให้เอมิลี่หน่อยดิ
หันไปดูลายดิ
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีลายแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีลายแล้ว
นี่ไงเต็มเลย
จะปิด
อ่า
นี่จะปิดแล้ว
มีใช่ไหมครับ
ก็คงหมดแล้วล่ะ
Where you from?
Thailand.
เวลาอยู่ที่นี่คิดถึงอาหารไทยไหม
We cook it.
เขาทำเองเหรอ
Yes. Oh.
เอาหม้อข้าวมาด้วยเหรอ
Oh no. Peter. Wow. Yes. Oh no. Yes. Oh no. Yes. Oh no. Wow. We can speak Thai.
พูดไทยได้
สุดยอด Wow.
อันนี้เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
Where you from?
มีคนต่างชาติมาพูดภาษาไทยทุกคน
เวลาอยู่ที่นี่คิดถึงอาหารไทยไหม
โอ้คิดถึงคิดถึง
คิดถึงมาก
เออคิดถึงมาก
You speak Thai?
พี่พูดไทยได้อยู่
ที่นี่มีร้านอาหารไทยไหม
เยอะอยู่คนไทยเยอะอยู่ขายทุกอย่างก็มีจริงๆข้าวเหนียวปลาแดก
อ๋อเหรอ
ปลาแดก
โอ้
มีทุกอย่าง
เราไปไม่ถูกเองอะ
ไปไม่ถูกเนาะ
Where you from?
We from Thailand, Bangkok.
From Bangkok. Very very nice. And เวลาอยู่ที่นี่คิดถึงอาหารไทยไหม
อ้าวอยากกินครับ
อยากเหรออยาก
พูดเก่งจัง
คิดถึงอะไรล่ะส้มตำเนอะ
ส้มตำผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไก่ไหม
ไก่ข้าวผัด
ใส่ไข่ดาวนะ
เก่งจังเลยค่ะ
ทำไมไม่ขี่ฮะทำไมไม่ขี่ครับอ๋อเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวมันเก่า ผมขี่ได้ไหมครับ ได้
เอาต่อได้กัน
มีความสุขบ่อยู่บ้านอยู่เมืองไทยมีความสุขบ่
มีความสุขถ้าบ่มีความสุขสิบ่อยู่
เออ แต่ละมือเจ้าเฮ็ดหยังไอ้ลอยเจ้าเฮ็ดหยังแต่ละมือ
เฮ็ดหลายอย่างเบิ่งผักเบิ่งนี้เบิ่งนั่น
ปลูกผัก
นะเออปลูกผัก
ไปเบิ่งนะ
ตัดนั่นตัดนี่
ตัดนั่นตัดนี่
เคลียร์ที่เฮ็ดหลายอย่างอยู่
เคลียร์ที่
ทำความสะอาดบ้านเอาลูก
เอาลูก
นี่แหละชีวิตไทยเลยขายของ
เออ มีความสุขแม่นบ่ บ่คิดฮอดฝรั่งเศสเด้
บ่คิดฮอดเลย
บ่คิดฮอดเลย
บ่
คือบ่คิดฮอดเลย บ้านเจ้าของเนี่ยนั่น บ้านเจ้าเนี่ยนั่น อยู่ฝรั่งเศสนั่น
อยู่กับเมียกับลูกก็สบายใจแล้ว
เตี้ย โอ้ย บ่คิดฮอดแม่เด้อ อบต.
บ่แล้ว
ป๊าด คนหยังมาใจดำแท้
แม่มาหาก็ได้ บ่ได้ใจดำ แต่ว่าต้องอยู่หม่องมีความสุขส่ำนี้ล่ะ
เจ้ามีความสุขคักเด้อ อยู่ประเทศไทย อยู่อีสาน
มีความสุข
มีความสุข
กินแนวแซ่บๆ อยู่กับ
แนวแซ่บเจ้ามันหยัง แนวแซ่บเจ้า
หลายอย่าง
อีหยังหลายอย่างน่ะ เจ้าได้กินหยังแล้ว
มักผัดเผ็ด ผัดเผ็ด
มักผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหยัง เจ้าคือบ่มีหมู่มีพวก
ผัดเผ็ดหยังก็ได้ ผัดเผ็ดปลาไหลก็ได้ ผัดเผ็ดกบก็ได้ ผัดเผ็ดอิหยังก็ได้ มักแซ่บหลาย
มีแต่อันแซ่บ
แซ่บหลาย อาหารฝรั่ง ขนมปังบ่คิดฮอดเลยแม่นบ่
บ่
บ่
มีแต่ลูกนี่ล่ะคิดฮอดนิดหน่อย
มีแต่ลูกคิดฮอดนิดหน่อย จ้ำข้าวเหนียวปลาแดกเป๊ะๆ ได้แม่นบ่เจ้า
แม่น
เออ โอเค โอเค บ่คิดฮอดเลยว่าติ ป๊าด ฝรั่งอีหยัง คือบ่คิดฮอดบ้านสู บ้าน ตกลงว่าบ้านเจ้าอยู่ไส ตกลงอะ บ้านเจ้าอยู่ไส
บ้านข้อยอยู่นี่
บ้านเจ้าอยู่นี่
เออ
โอ้ย บ้าน
อยู่พุ้นก็บ้านเกิดซื่อ
ๆ อยู่พุ้นบ้านเกิดซื่อๆ อ้าว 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 แม่สิมาตอนใดบัดนี้แม่
จักแล้ว
จักแล้ว
แม่สิมาหากลางปีเด้
สิมาอีก 2 เดือนหรือ
มาอีก 2 เดือน
4 เดือนนี่ล่ะ
แม่คิดฮอดบ่ แม่โทรศัพท์มาคิดฮอดบ่
คิดฮอดหลานซื่อๆ นี่ล่ะ
คิดฮอดหลาน
บ่ได้คิดฮอดลูกชายดอก
เพิ่นน่ะ เอ้ย เอ้ย อบต. เอ้ย ว่าสิกินข้าวงายกับหยังนี่ เจ้ากินข้าวไปเนี่ย เออ เจ้าออกมาแต่เช้าๆ พุ้น
ยามมื้อเช้าบ่กินดอก
ผู้จัดการเนาะ
กินกาแฟซื่อๆ
ขึ้นไป ขึ้นมัน เพราะว่าใต้ล่างมันบ่มีแล้ว
เบิ่งแม่
สวนก็ขึ้นไปเอา อย่างนี้เลย
กูก็มีกรรมมีเวรกับอีนี่
มีเวรมีกรรมหยัง
กูสิไปเอาเมียฝรั่งอีหลีแล้ว ฝรั่งมึงคัก
เดี๋ยวเมียฝรั่งอีหยัง
มันได้ชีวิตยากแท้ มา
บ่ยากก็เข้าวัดพุ้น ไปบวชพุ้น ไป
ไป
ตอนนี้
เอิ้นหมู่มาเอานะ
ไป
เอาไปแล้วบ่
เอางานั่นน่ะ งานั่น
แล้วเอาดู
ขึ้นไป เออ นั่นแหละ ช่วยกันทำมาหากิน ระวังสายไฟ กองมันลงมา กองงานั่น นั่น นี่ งานั่น กองลงมา กองมันมา งาน้อยๆ นั่น เออ บ่ ทางใต้ ทางใต้ เออ กองมันมาเลี้ยว หัก เท่านั้นล่ะพอ หักมา เออ นั่นแหละ ได้แล้ว
พอไป
เราก็ข้างบนพร้อม งาข้างบน เออ นั่นแหละ เออ ใส่งาฝรั่ง ใหญ่มันนอนเว้นซื่อๆ ใส่มันโหลด
เออ ก็ได้มีชีวิตยากกับหมอ
บ่ต้องยาก บ่ต้องจ่ม ลงมาบ่เนี่ย พอแล้ว ไว้ให้คนอื่นกินนำ หืม เลิศแท้พี่น้อง อุ้ย เลิศ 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 เออ นั่นแหละ
หมายถึงว่าทำไมถึงพูดได้ขนาดนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
เอาจริงๆ นะ มันอยู่ที่ตัวเราด้วย เพราะว่าตอนที่เราย้ายมาเรามีเพื่อนข้างบ้านอะ
ครับ
เราออกมาเล่นกับเขา แต่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะ มันคือเกิดความแบบ เฮ้ย ฉันอยากคุยกับเพื่อนรู้เรื่อง อันเนี้ยมันต้องมี มันมีความอันนี้ขึ้นมา
ครับ
พอเพื่อนพูดอะไรเราก็เหมือนจะจำ จะแบบ ตอนนั้นอยู่พัทยาเมื่อก่อนเพื่อนชี้บอกไปทะเลกัน
พัทยา
แล้วเพื่อนก็ลากพาไป แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือทะเล คือเราก็คือใส่ใจในการที่จะแบบเมมคำนี้ เมมคำนี้
ครับ
แล้วพอเราที่บอกว่าไปโรงเรียนไทย ป.2 เราก็อ่านไม่รู้เรื่อง เพื่อนอะก็เอาหนังสือมาสอนเว้ย เออ แบบ ใช่ สองคนนี้นี่จำได้เลยว่าแบบเนี่ยนางเป็นคนมาสอนด้วยมาอะไรนิดนึง แล้วเราก็แบบอ่านทุกวันด้วยนะ
ที่เราถามโปรยมาเนี่ย เพราะว่าเหมือนแบบนั่นแหละ คนไทยที่ดูแบบดูเป็นต่างชาติ แต่ยูก็สามารถพูดไทยได้เข้าใจว่าโตที่ไทย
ใช่
แต่ว่ามันมีการขวนขวายอะไรพวกเนี้ย คือคนไทยที่เขาอยากพูดภาษาอังกฤษอะ เขาก็ต้องทำเหมือนกันใช่ไหม ยูมีคำแนะนำไหม
มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ โดยที่เราไม่ใส่ใจเข้าไป อย่างแอนนาเรียนมหาลัยจบเอกจีนมา เอกภาษาจีน
พูดจีนได้ด้วย
แต่ลืมหมดละ <laughs> แต่ว่าหมายถึงก็เรียนจบอะ มันก็ไม่ได้ง่ายไง แล้วแค่จะสื่อว่าอย่างเราไปเรียนมหาลัย อายุก็ไม่ได้เด็กแล้วใช่ไหม การเรียนมันก็ยากมากๆ ภาษาก็ยาก เรายังจบมาได้เลย เพราะเราก็แบบใส่ใจหรือแบบเขาเรียกว่าขวนขวายเหรอ อะไรประมาณ
ขวนขวาย คือแอนนาจะบอกว่าคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษก็ต้องขวนขวายแหละ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอยากพูดเป็น เอ้ยแต่ฉันพูดไม่ได้ อ้าว คุณลองหรือยัง คุณแบบพยายาม
เป็นຈັ່ງໃດກັນແດ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງຈົບໄປເນາະ ຄືບອກເລີຍວ່າໄດ້ຟັງແລ້ວກໍຮູ້สึກວ່າ ໂອ້ໂຫ ມີສະເໜ່ແຮງເນາະນ້ອງບອມເນາະ. ແມ່ນ ຄືແບບເພິ່ນພະຍາຍາມເວົ້າພາສາໄທໃຫ້ມັນຂອດຫັ້ນນ້ອງບອມ.
ຮູ້ສຶກວ່າໜ້າຮັກເນາະ ແມ່ນ ຄວາມພະຍາຍາມທີ່ເພິ່ນເວົ້າພາສາໄທອອກມານະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ໝາກຫຸ່ງສຸກໆ ຄືໝາກຫຸ່ງເຫີມໆເນາະ.
ເອີ ອັນນີ້ນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູຫົວຈົນທ້ອງແຂງເນາະທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ກໍເປັນອີກ ພາສາໄທກໍເປັນອີກພາສາໜຶ່ງທີ່ຄົນຕ່າງປະເທດນິຍົມເວົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ກຳລັງຮິດເລີຍເນາະ.
ເກືອບວ່າຈະກາຍເປັນພາສາສາກົນລະດັບໂລກແລ້ວນ້ອງບອມ ຕອນນີ້ຄືແບບຫຼາຍຄົນຮິດເວົ້າແຮງພາສາໄທເນາະ. ກະບາງຄົນເນາະ ເພິ່ນກະແຕ່ງງານກັບຍິງໄທນະ ເພິ່ນກະຫັດຮຽນເວົ້າເພື່ອຈະໄປທຳຄວາມເຂົ້າໃຈກັບທາງຝ່າຍຍິງຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ແມ່ນ ຕັ້ງໃຈຮຽນສຸດໆເລີຍ. ບາງຄົນເນາະ ເພິ່ນກະແບບເບິ່ງຈາກລະຄອນນະທຸກຄົນ ຫັດເບິ່ງລະຄອນຫຼາຍໆ ແລ້ວເພິ່ນກໍເວົ້າເອງ. ໂອ້ໂຫ ແບບຄືຕັ້ງໃຈສຸດໆເດ້ທຸກຄົນ ກ່ອນຈະເວົ້າໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ບາງຄົນກະມາທ່ອງທ່ຽວແລ້ວກະຮຽນຮູ້ພາสาไทยไปพร้อมทุกคน ໂອ້ໂຫ ຟັງແລ້ວ
ກໍໜ້າຮັກໄປອີກມຸມໜຶ່ງ
ຍິ້ມໄປຕາມໆເລີຍເນາະ ນ້ອງຢູເນາະ.
ມີສະເໜ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ນ ແລ້ວກໍຍັງມີຄວາມສຸກດີນ້ອງບອມ ກໍຄືທາງຝັ່ງລາວເຮົາກັບ ກໍຄືພາສາລາວກັບພາສາໄທເປັນພາສາທີ່ແບບລະມ້າຍຄ້າຍກັນເນາະນ້ອງບອມເນາະ. ແມ່ນ ກໍເລີຍວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບສື່ສານກັນແບບຮູ້ເລື່ອງງ່າຍກ່ອນ ໄວກ່ອນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ແຖມເດັກລາວຢູ່ທາງຝັ່ງລາວເນາະ ນ້ອງຢູເນາະ ເດັກອາຍຸແບບ 5 ຂວບຂຶ້ນໄປນີ້ນະທຸກຄົນ ຊອບພູດພາສາໄທກັນມາກ. ແມ່ນ ສັງເກດເບິ່ງຈາກນ້ອງອາໝວຍທີ່ນ້ອງບອມນ້ອງຢູມັກໄປຖ່າຍຄລິບເນາະ ເພິ່ນຈະມັກເວົ້າແຕ່ພາສາໄທທຸກຄົນ.
ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍນະທຸກຄົນ ທາງລາວເຮົານີ້ກະຄື ຖ້າວ່າພາສາໄທກັບພາສາໄທນະ ส่วนหลายแม่นฟังเพลงกับเบิ่งละครนี่ ก็เลยว่าเว้าเป็นเท่านั้นเนาะบอมเนาะ โอเคทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าคนต่างประเทศเนาะ เพิ่นหัดเฮียนเว้าภาษาไทย คือบอกเลยว่า โอ้ย ฟังแล้วก็น่าฮัก แล้วก็มีเสน่ห์อีกทุกคน คือเพิ่นพยายาม มีความพยายามหั้นนะ
ฟังไปฟังมาก็ม่วนเด้เนาะน้องยูเนาะ ภาษาไทยเพิ่นแบบเว้าออกอีสานแด่เนาะน้องยูเนาะ
แม่น เว้าภาษาไทย แต่ว่าอยากออกไปทางอีสานหน่อยนึง เพิ่นว่า โอ้ย ตลกขนาดเลยทุกคน โอเคเนาะทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปก่อนเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจน้องบอมน้องยูเด้อ ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี บ๊ายบาย